สำหรับผลลัพธ์นะคะที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน จากการที่ข้าพเจ้าได้นำใบงาน ศูนย์หนึ่ง มาพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาในการเขียนโปรแกรมแบบลำดับ โดยใช้วิธีการสอนแบบร่วมมือ Cooperative Learning ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ รหัสวิชา ว หนึ่งสองสองศูนย์หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ที่ สาม เรื่องการเขียนโปรแกรมแบบลำดับ กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง ส่งผลให้เกิดผลลัพธ์การเรียนรู้กับผู้เรียนดังนี้ หนึ่ง นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง ที่เรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ รหัสวิชา ว หนึ่งสองสองศูนย์หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ที่ สาม ผ่านการตรวจผลงานใบงาน ศูนย์หนึ่ง เพื่อพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาในการเขียนโปรแกรมแบบลำดับ โดยใช้วิธีการสอนแบบร่วมมือ Cooperative Learning มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดเก้าศูนย์ ซึ่งสูงกว่าค่าเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้คือร้อยละ เจ็ดสิบ สอง นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง ที่เรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ รหัสวิชา ว หนึ่งสองสองศูนย์หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ที่ สาม ผ่านการตรวจผลงานใบงาน ศูนย์หนึ่ง เพื่อพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาในการเขียนโปรแกรมแบบลำดับ โดยใช้วิธีการสอนแบบร่วมมือ Cooperative Learning มีสมรรถนะการคิดและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ร้อยละ แปดสิบแปดจุดแปดห้า ซึ่งสูงกว่าค่าเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้คือร้อยละ เจ็ดสิบ สาม นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง ที่เรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ รหัสวิชา ว หนึ่งสองสองศูนย์หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ที่ สาม ผ่านการตรวจผลงานใบงาน ศูนย์หนึ่ง เพื่อพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาในการเขียนโปรแกรมแบบลำดับ โดยใช้วิธีการสอนแบบร่วมมือ Cooperative Learning มีชิ้นงานสรุปองค์ความรู้ในการแก้ปัญหา คือ การนำความรู้จากการแก้ปัญหาในการเขียนโปรแกรมแบบลำดับที่ได้เรียนรู้ ไปลำดับขั้นตอนด้วยวิธีการที่หลากหลายผ่านกระบวนการกลุ่ม จำนวนนักเรียน ยี่สิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละร้อย จากการที่ข้าพเจ้าได้นำวิธีการสอนแบบร่วมมือ Cooperative Learning มาออกแบบเป็นใบงาน ศูนย์หนึ่ง เพื่อพัฒนาทักษะการคิดแก้ปัญหาในการเขียนโปรแกรมแบบลำดับ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ รหัสวิชา ว หนึ่งสองสองศูนย์หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ที่ สาม พบว่า ผู้เรียนสามารถนำวิธีการสอนแบบร่วมมือ Cooperative Learning ไปพัฒนาทักษะการคิดแก้ปัญหาในการเขียนโปรแกรมแบบลำดับ และพัฒนาทักษะการใช้ชีวิตในการทำงานกลุ่ม รวมทั้งทักษะการสื่อสารในการนำเสนอผลงานของแต่ละกลุ่ม สิ่งที่ครูควรพัฒนาต่อไป การนำวิธีการสอนแบบร่วมมือ Cooperative Learning ไปใช้กับเนื้อหาและแอปพลิเคชัน เพื่อการศึกษาในหน่วยหรือเนื้อหาอื่น ๆ ขอขอบคุณค่ะ